ก่อนที่จะเริ่มทำการเจาะเสาเข็มนะครับ เราจะต้องตรวจสอบตำแหน่งของเสาเข็มที่วางไว้นะครับ จะต้องมีการวางตำแหน่งอ้างอิงเอาไว้ 2 จุดนะครับ ใน 2 ทิศทาง ในระหว่างการเจาะจะต้องตั้งก้านเจาะให้ได้แนวดิ่งนะครับ คือเจาะให้ได้จนถึงชั้นดินแข็งนะครับ ในการเจาะเสาเข็ม ในพื้นที่ที่เป็นดินอ่อนครับ จะต้องใส่ปลอกเหล็กป้องกันดินพังก่อนนะครับ คือใส่เพื่อป้องกันดินพังในระหว่างที่เราเทคอนกรีตนะครับ เราจะทำการทำความสะอาดก้นหลุมก่อนนะครับ โดยการใช้น้ำล้างนะครับ ดินลงไปข้างล่างนะครับ แล้วก็ใช้สว่านตักดินที่อยู่ก้นหลุมขึ้นมานะครับ ใส่เหล็กเสริมลงไปในหลุมเจาะนะครับ ความยาวของเหล็กเสริมนะครับ จะยาวเท่ากับ 6 เมตรนะครับ ซึ่งมีระยะเท่ากับความลึกของเสาเข็มพอดีนะครับสำหรับคอนกรีตที่ใช้ในการเทนะครับ จะต้องเป็นคอนกรีตสำหรับการเทเสาเข็มโดยเฉพาะนะครับโดยจะต้องมีการเทคอนกรีตให้เผื่อไว้สูงกว่าระดับดินนิดนึงนะครับ เพราะเวลาที่มีการถอนปลอกขึ้นเนี่ย คอนกรีตเนี่ยจะไหลเข้าไปแทนที่ของเหล็กปลอก ปลอกเหล็กที่ถอนขึ้นมานะครับ เราต้องเทเผื่อเอาไว้นิดนึงนะครับ เพื่อเวลาถอนไปแล้วเนี่ย คอนกรีตจะเสมอกับปากหลุมพอดีนะครับ สำหรับหลุมเจาะที่ไม่สามารถ กดปลอกเหล็กได้นะครับ เราจะทำการใช้ท่อส่งช่วยในการเทคอนกรีตนะครับ เพื่อป้องกัน ไม่ให้คอนกรีตนั้นเกิดการแยกตัวในการเทจากที่สูงนะครับ การเทคอนกรีตที่มีความสูงเกิน 2 เมตรนะครับ จะต้องมีท่อส่งในการช่วยนะครับ ไม่งั้น หินจะมีการตกลงไปกองอยู่ด้านล่างนะครับ